วันนี้สารดีลานาเอาเรื่องของตุ๊กชาวบ้านมาฮือพอมาฮือฮับหูกันนะครับว่าตุ๊กของชาวบ้านที่ใช้น้ำประปาในหมู่บ้านศรีอนันต์ทาวน์เฮาส์ตำบลฟ้าฮ่ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นจะได้พ้องครับ ครับและที่หันอยู่ทางหลังนี้นะครับก็คือในหมู่บ้านศรีอนันต์ทาวน์เฮาส์เป็นเหตุการณ์ที่ เกือบจะฮ้องได้ว่าแตกเป็นปกติก็คือท่อน้ำประปานะครับซึ่ง เดือนที่ผ่านมานั้นท่อน้ำประปาในหมู่บ้านศรีอนันต์ทาวน์เฮาส์ที่เดียวนี่นะครับแตกมาแล้วสิบกว่าครั้งนะครับ สาเหตุก็คงเกิดจากที่อย่างผู้จัดการเพิ่นบอกไว้ว่าท่อเดิมมันเก่านะครับแล้วก็งบประมาณการจะเปลี่ยนทั้งเส้นยังหมดมีเสื้อ เอามาถามช่างที่เพิ่นเป็นผู้มาซ่อมนะครับว่า สาเหตุจากอะไรอย่างแน่นะครับ สวัสดีครับช่าง ช่างไอสาเหตุที่มันแตกบ่อยๆในในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียวเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมัน
มันเยอะ
เป็นสิบครั้งแล้วนะ เกิดจากอะไรครับ
มันก็เกิดจาก แรงดันน้ำมันเยอะแล้วก็ท่อมันเก่า
อ่า
สาเหตุคือท่อมันหมดหมดอายุ
แรงดันแรงดัน แรงดันน้ำเยอะนะครับแล้วก็ท่อเดิมเก่านะครับ
เก่าใช้งานหลายปี
ใช้งานมาหลายปีกี่ปีแล้วครับท่อเดิม
เออ ก็น่าจะยี่สิบปีแล้ว
หมู่บ้านนี้ตั้งได้สิบหกปี
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณสิบหกปีนะครับครับแล้วแนวทางที่จะป้องกันไม่ให้มันแตกอีกต่อไปนี่ทำยังไงครับ
ถ้าลดแรงดันน้ำก็ไหลอ่อนก็จำเป็นมันก็ต้องซ่อมเอาแต่
อันนี้คือปัญหา
ปัญหา
ปัญหาที่จะต้องไปให้ผู้บริหารนะครับทางด้านการประปาได้ ไปคิดแล้วก็ไปแก้ไขกันเพื่อชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อนในด้านในเรื่องการบริการใช้น้ำนะครับครับ
คือคือแนวทางก็คือ ตั้งงบมาเปลี่ยนท่อใหม่ ตั้งของงบประมาณมาเปลี่ยนใหม่ทั้งทั้งโครงการ
ก็ พอถ้าเปิดน้ำแรงนะครับท่อเดิมก็แตก ถ้าเปิดน้ำอ่อนบนชั้นสอง
ก็ไม่ไหล
แรงดันน้ำก็ไม่พอเพียงที่จะทำให้น้ำไหลขึ้นบนชั้นสองได้นะครับส่วน งบประมาณเรื่องการ จะเปลี่ยนท่อให้ใหม่หมดนั้นก็ต้องให้ทางประปาเป็นผู้ หาคำตอบมาให้นะครับ ประชาชนอย่างผมก็ต้องเดือดร้อนต่อไป แล้วซ่อมวันนี้พรุ่งนี้แตกอีกก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอด แล้ววันนี้ถ้าซ่อมเสร็จพรุ่งนี้จะแตกหรือเปล่า ยังไม่ทราบครับ ฝากถึงท่านผู้จัดการด้วยนะครับ
You ready for this?